สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้เราจะมา random ค่ะ มาดูพลังงานความรักของเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ในคลิปนี้เนาะ พลังงานนี้จะเป็น timeless นะคะ ก็คือไม่จำกัดเวลาในการรับชมนะคะ คุณมาเจอเมื่อไหร่ก็เป็นพลังงานของคุณณเวลานั้นเลยนะคะ มาดูกันค่ะว่าพลังงานความรักของเพื่อนๆเป็นอย่างไรนะคะ เป็นความรักที่เจอกันผ่านงาน ผ่านเครื่องมือสื่อสาร ผ่านโลกออนไลน์ก็ได้นะ ไพ่หนึ่งไม้นะคะ เป็นความรักครั้งใหม่ เป็นโอกาสใหม่ๆที่คุณจะได้เจอนะคะ อืม นกมองว่าความรักครั้งนี้คุณอาจจะยังไม่ได้ไว้วางใจเขานะคะ คุณอาจจะยังแบบมีความสงสัยนะคะ หรือแบบเป็นช่วงเวลาที่ความรักของคุณอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ มาดูค่ะว่าความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีให้กับตัวคุณเป็นยังไงบ้างอืม คุณทำให้เขาเนี่ยให้โอกาสหัวใจตัวเองนะคะ ให้โอกาสที่จะเปิดใจทางความรักนะคะ เนาะ คือคุณทำให้เขาเนี่ยคิดถึงการที่อยากจะมีครอบครัวนะคะ คิดถึงการสร้างครอบครัว เดี๋ยวขอดูซิ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่แบบว่ามีคนเข้ามารุมมาตุ้มเยอะนะคะ มาสนใจเขาอะไรอย่างเงี้ย เป็นพลังงานของชาวต่างชาติก็ได้ พลังงานของต่างชาติ พ่อไม้แม่ไม้นะคะ เนาะ ขอดูไพ่เดทหน่อยขยายนะคะ นกรู้สึกว่า อืม คุณเข้ามาทำให้เขารู้สึก มีความหวังอะเนาะ อืม เขาอาจจะแบบรู้สึกเหนื่อยกับความรักแล้วนะคะ คนคนนี้อาจจะเคยผ่านเรื่องราวทางความรักมาค่อนข้างเยอะมาก ทีนี้การที่เขามาเจอคุณเนี่ย เขาก็รู้สึกดีเนาะ คุณอาจจะทำให้หัวใจของเขาเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาสดใสอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณเป็นรักต่างวัยได้ ต่างกัน สาม ปี สี่ ปี หก ปีขึ้นไปได้นะคะ คุณทำให้เขาเนี่ย อืม ไพ่ใบนี้ คุณทำให้เขาอยากจะมีความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาสัมผัสได้ถึงความน่ารักสดใสในตัวคุณ ความปรารถนาดี ความจริงใจที่คุณมีให้กับเขานะคะ Nine of Swords คุณทำให้เขากล้าหาญ อืม ถ้าคุณอยู่ไกลกันนกมองว่าคนคนนี้เขาจะ เดินทางมาหาคุณเร็วๆนี้นะคะ เนาะ แล้วก็เขาจะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้แน่นอน เขามีความกล้าหาญที่จะรักนะคะ อืม เขาก็มองว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ น่าจะมีคนเข้ามาชอบเข้ามาจีบเยอะอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ หรือตัวเขาเองเนี่ยนะ ถ้าเกิดมีคนเข้ามารุมมาตุ้มเขาเยอะเนี่ย เขาก็ไม่ได้สนใจใครนะ เอาจริงๆเขาก็เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากๆ แต่ก็เปิดใจยากนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะมีคนเข้ามาเวียนวนวนวนเวียนเวียนในชีวิตเขา เนาะ แต่เขาก็เหมือนกับ อืม ไม่ได้ตัดสินใจที่จะคบใครแบบจริงๆจังๆนะคะ พลังงานชาวธาตุไฟได้นะ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ โอเค ชาวราศีพิจิก พ่อไม้แม่ไม้ คนเก่งนะคะ คนสวยคนหล่อ มาดูซิ action ของเขาเป็นยังไงบ้างคะ แปดดาบนะคะ คุณทำให้เขา เปลี่ยนใจจริงๆ หมายถึงว่าคุณทำให้เขามีความกล้าหาญนะคะ เขาออกมาจากความกลัวได้เนี่ย คุณเปลี่ยนใจเขานะคะ คุณทำให้เขาเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาจริงๆนะคะ ดูสิ จากคนที่แบบไม่กล้าที่จะเปิดใจนะคะ เก็บตัวนะคะ มีกำแพงสูง ใดๆก็ตาม ตอนนี้เขาเป็นไพ่ใบเนี้ยนะ ดูเหมือนชีวิตของเขาเนี่ย สดใสอีกครั้งหนึ่งค่ะ ความรู้สึกของเขานะ เหมือนโลกของเขาเนี่ยกลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของความรัก คุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ มีเรื่องของระยะห่างระยะทางก็ได้ นกขอดูนะคะว่าคนคนนี้ เขาจะ action อะไรคะ นกเห็นถึงการที่ เขาอยากจะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้แน่นอน แล้วก็เป็นการที่เขาอยากจะมาหาคุณ เนาะ อยากจะมีช่วงเวลาที่โรแมนติกกับคุณ หรือว่าเขาคิดถึงคุณในช่วงเวลา กลางคืนก็ได้นะคะ เขานึกถึงคุณค่ะ คนคนนี้ เขาอาจจะจินตนาการถึงคุณต่างๆนานานะคะ เขาอาจจะ คิดถึงรูปร่างของคุณนะคะ เสน่ห์ของคุณนะ รูปร่างที่เย้ายวนใจของคุณ คิดถึงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันสองต่อสองอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากบอกอะไรคุณบ้างคะ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณ อ๋อ ก็คือเขาคงอยากจะบอกว่าเขาเคยเจ็บกับความรักมานะคะ คนคนนี้อาจจะเคยถูกทำร้ายจิตใจหรือว่า เคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรักซ้อนรักสามเศร้าก็ได้เหมือนกันนะ ให้สิบเหรียญ เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณค่ะ คุณทำให้เขาเปิดใจ นะ คุณทำให้เขาเปิดใจ คุณเปรียบเสมือนเป็นรักที่ใช่นะคะ หรือตัวเขาเองเนี่ยเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องของการขอพรอธิษฐานก็ได้นะ เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เหมือนเขาได้เจอความรักที่ใช่แล้วนะคะ คุณทำให้เขาเปิดใจ คุณทำให้เขาเนี่ยอยากจะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักค่ะ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณ Page of Swords อ่า โทษทีค่ะ King of Swords สำหรับนี้นะคะ เก็บดาบเรียบร้อยแล้วนะ คือ ถ้าเป็นสำรับอื่นเขาจะ ถือดาบขึ้นมาเนาะ นั่นหมายถึงกำแพงของเขาได้ลดลงแล้วนะ นกมองว่าตัวคุณอาจจะทำให้เขาเนี่ย ลดอัตราตัวตนของเขาลงนะคะ ความมีอีโก้ของเขาหรือกำแพงที่เขามีไว้ สำหรับความรักนะคะ คุณทำให้เขาเนี่ยหวั่นไหว คุณทำให้เขาเนี่ยอยากเปิดใจนะคะ คุณทำให้เขาว่าอ่อนนุ่มลงนะคะ นกเห็นถึงพลังงานของคนที่แบบ เอ่อ แข็ง เข้มแข็งหรือว่าแข็งกร้าวหรือมี มี มีแบบตัวตนที่ แข็งกระด้างก็ได้นะ อืม เย็นชาอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณทำให้เขาอ่อนนุ่มลงนะคะ คุณทลายกำแพงหัวใจของเขาได้เนาะ มาดูสิคะว่าแล้วแนวโน้มเป็นยังไงคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ ไพ่ The Empress นะคะ นกมองว่า แน่นอนอะ คนคนนี้นะคะ เขาจะเป็นความรักที่คู่ควรกับหัวใจของคุณค่ะ หรือคุณจะเป็นหนึ่งเดียวในใจเขานะคะ คุณจะเป็นที่รักที่ปรารถนาแน่นอน เขาจะรักคุณแค่คนเดียว มีพลังงานชาววันศุกร์นะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมขึ้นมาค่ะ คุณจะเป็นที่รัก คุณจะเป็นที่ปรารถนานะคะ อืม ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่สับสนกังวลใจนะคะ คุณไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เขาจะยังไงในความสัมพันธ์นี้ ขอให้คุณมั่นใจนะ เป้าหมายของเขาก็คือคุณ มีพลังงานของชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร ไพ่บอกให้คุณรอนิดหนึ่งเนาะ ไพ่สองไม้การรอคอยนะคะ คุณอาจจะนั่นแหละอย่างที่บอกว่าอยู่ห่างไกลกันหรือไม่งั้นก็คือ ต้องใช้เวลาในการรอก็ได้นะ อืม แต่เขามาแน่นะ เขาคิดถึงการที่จะเดินทางมาเจอคุณแน่นอน แนวโน้มเป็นยังไงคะ อืม นกมองว่าต่อให้คุณมีตัวเลือกหรือตัวเขามีตัวเลือกนะ ไพ่ใบเนี้ย เป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้เนาะ ก็คือคุณทั้งคู่จะเลือกกันและกัน เพราะว่ามีพลังงานไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ ความรักที่มีความแตกต่างกันนะคะ แต่เหมือนแบบมีหัวใจดวงเดียวกัน มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน มีความปรารถนานะคะ ต่อให้มีตัวเลือกเข้ามา ทางฝั่งคุณฝั่งเขานะคะ คุณทั้งคู่ก็เลือกกันและกัน เลือกที่จะรอกัน เลือกที่จะไม่เปิดใจให้กับคนอื่น นะ อืม ก็คือความรักครั้งนี้ยังไงก็ได้เจอกันแน่นอน หรือว่า คุณทั้งคู่ มีความรู้สึกที่ตรงกันแน่นอนนะคะ อืม สามเหรียญนะคะ ก็เป็นพลังงานของการคิดวางแผนอนาคต ระหว่างความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ คุณอาจจะมีการวางแผนที่จะมาเจอกัน มาอยู่ด้วยกันนะคะ เป็นการพัฒนาความสัมพันธ์นี้ พลังงานชาวราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ชาวธาตุดินเนาะ มองว่าความรักครั้งนี้เป็นความรักที่มั่นคงค่ะ ในอนาคตนะ คนคนนี้ดูหนักแน่นแล้วก็มั่นคงกับคุณมากๆ ถ้าเขาเด็กกว่าคุณก็เป็นคนที่มีวุฒิภาวะแล้วนะคะ เนาะ ให้สรุปก็คือ โอ้ คุณทั้งคู่คือแบบมีความปรารถนาซึ่งกันและกันมากๆเลยอะ มีแรงดึงดูดต่อกันแบบ ไม่สามารถที่จะต้านทานได้นะคะ นกบอกเลยว่า ความรักครั้งนี้ต่อให้คุณหรือเขานะคะ ไม่ว่าฝั่งคุณหรือเขาก็ตาม จะมีกำแพงในเรื่องของความรัก จะพยายามที่จะแบบถอยหรือว่าปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองขนาดไหนก็ตาม ไม่สามารถทำได้จริงๆนะคะ เพราะว่า มีไพ่เดวิลขึ้นมาเนาะ คือมีแรงดึงดูดต่อกันเกินที่จะต้านทานได้นะคะ สุดท้ายก็ต้องแบบ มาอยู่ใกล้กัน มาอยู่ด้วยกันนะคะ เป็นพลังงานประมาณนี้นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ทุกการรับชมรับฟังทุกการสนับสนุนนะคะ ใครสนใจอยากดูเพิ่มเติมคุณก็แอดไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้ค่ะ ใครสนใจน้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจนะคะ คุณก็สามารถติดต่อมาได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ